ใช่ใช่
แต่ถ้ามีกาแฟตัวเดียวที่บ้านก็เทใส่เข้าไปเลย
เออ เออเมื่อกี้ก็จะคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นกาแฟสองชนิดแล้วเกิดมันมีกาแฟเก่ามันค้างอยู่จะทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
อ๋อใช้วิธีตัวนี้ตวงเอา
วิธีตัวนี้ตวงก็สมมติว่า
เออ
ถ้าถ้าเป็นหนึ่งช็อตตัวเนี้ยกับสองช็อต
ทำไมพี่เขาดึงง่ายจังเลย
ครับปึ๊บปึ๊บอ่าตัวเนี้ย
มันของใหม่ไง
เออ
ตวงประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
มันก็บดออกมาใกล้เคียงกับตัวนี้ที่เราใช้
อ่าใช่
ครับ
อืม
ใช่ใช่ถูกต้อง
กับถ้าหนึ่งช็อต
หนึ่งช็อตก็อาจจะพูด
มันก็จะตื้นหน่อย
ตื้นหน่อย
ครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับแค่นี้
อ่า
คุณก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดบดก็ชง
อ่า กาแฟก็จะได้ไม่ค้างอยู่ข้างใน
ก็ได้ไม่ค้างอยู่อาจจะมีบ้างแหละที่เฟืองอ่ะแต่ไม่ถึงกับค้างเยอะครับ
อ่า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 โอเคโอเค
เพราะว่าขนาดใช้ชงอเมริกาโน่ค่ะใช้กลางค่อนเข้ม
ครับ
ลูกค้ายังบ่นว่ามันเข้มมากมันเข้มเกินอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องดูที่ปริมาณการบดกาแฟของเราด้วย
มันก็หนึ่งก็คือกาแฟ
ก็
การบดการอัด
อ่าหนึ่งการอัดการบดกาแฟน้อยไปกาแฟเยอะไปก็มีผล
อืม
ครับมันก็เลยมีผลทั้งหมดครับ
อืม
คือแต่ว่าอ่ากาแฟละเอียดไป
อืม
อ่ากาแฟละเอียดเท่าเดิมนั่นแหละ
อืม
แต่เราดันใส่กาแฟไม่เต็ม มันก็จะไหลโจ๊ก
อืม
มันก็จะไม่เข้ม
อืม
อืมก็จะใส
ครับมันจะมีช่องว่างอากาศอยู่เยอะจนเกินไป
ๆเขากินไม่ไหวแล้ว
หรือกาแฟเท่าเดิมอ่าบดเบอร์บดเท่าเดิม
กินหลายแก้วเลย
แต่ว่าเราใส่กาแฟไปเยอะกว่าปกติ
อืม
ไอสารละลายที่อยู่ในตัวกาแฟมันละลายออกมาเยอะจนเกินไปเพราะว่าเนื้อกาแฟมันเยอะ
กอดคอ กอดคอ
คิดง่ายๆถ้าเกิดว่าเรามีหัวเชื้อเฮบูบอยอยู่หัวเชื้อหนึ่ง
โอ้เชื่อเฮียบัว
กับน้ำแก้วเดียวเนี่ย
อ่า
ปุ๊บถ้าเกิดว่าหัวเชื้อเราใส่ไปครึ่งหนึ่งมันก็จางครึ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเต็มมันก็จะเต็ม
อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับมันรสชาติก็จะจะ หวานจืดไม่ไม่เหมือนกัน
อ่าเปรียบ
ครับ
อืม
เทียบ
เอ่ออันเนี้ยเขาเรียกง่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารละลายของแข็ง
อ่าอ่า
เครื่องเป็นตัวทำละลายให้ กาแฟออกมาได้นะ
ตามปริมาณที่เราต้องการ
ตามปริมาณครับ ในเนี้ยครับ
อ่า
สกัดเร็วเกินไปมันยังไม่ทันละลายสารที่เป็นตัวตัวกาแฟมันก็จะจืด
อืม
ถ้าสกัดเยอะจนเกินไปก็คือบดละเอียดไป
อืม
อืม
แทมละแทมหนักเกินไปมันก็จะเข้มจะ
อืม
burn จะไหม้
อืม
สารละลายมันออกมาเยอะจนเกินไปมันไม่พอดีคือ
อืม
อืม
พวกเนี้ยปัจจัยพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้กาแฟไหลออกมา ให้มันพอดีบดกาแฟมันละเอียดพอดีกดให้พอดีครับ
อืม แป้งลองชิมตัวนี้ยัง
อืม
ยัง อันนี้คือเข้มสุดเหรอ
เนี่ยเนี่ยอัน
ไอ้นี่คือขม ขมคือไม่อร่อย
ครับเห็นไหมกาแฟก็
จะให้ลูกชิมอันนี้ก็พูดซะ
คือถ้าไปไปใส่นมมันมันก็ไม่อร่อยอยู่ดีเพราะผมคิดว่ามันมีกลิ่นไหม้นิดนึงอะเนาะ
อืม
ครับ
อืม แต่ถ้าไอเนี้ยชงเป็นแบบว่าเอ่ออะไรนะ
อันอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยอันเนี้ย
เอสเปรสโซ่เย็นอะไรเงี้ยก็พอไหว
อ่ะไอตัวนี้ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งตัวนี้ดีหน่อย
ครับ
ก็พอไหว
พอน้ำตัวนี้เยอะอันนี้อันนี้จะแบบกินสบายสบายอืม
เพราะเมื่อกี้ไอตัวนี้ที่พี่ใช้สิบ อ่าตัวเนี้ยที่พี่ใช้สิบ
ครับ อันนี้สิบ
อ่านี่สิบแล้วมาตัวนี้เป็นสิบห้า
ครับ
ไม่เอาอันเนี้ย
เออ ไม่ไม่พอสิบห้าเนี่ยโอเคเลยหอมด้วย
อันนี้เหมือนทำซอสกาแฟอะข้นกัน
อ๋อเข้มข้นข้นไป
ข้นไปอืม
ครับ
คำถามอีกนิดหน่อยค่ะพี่
อ่า
ได้ครับ
ไอ้ถ้าถ้าสิบสิบห้าคือหนูใช้คั่วกลาง
ครับ
เอ่อก็คือใช้กาแฟสองช็อตถูกไหมคะ
ครับอ่า
เอ่อ
ความละเอียดตัวนี้ทั้งหนึ่งช็อตสองช็อตความละเอียดเท่าเดิม
นึกคำตอบไม่ถูก ค่ะ
ความละเอียดเท่าเดิม
แต่ว่าปริมาณผงกาแฟออกมาไม่เท่าเดิม
ค่ะ
อืม
มันก็เลยมีสองค่าให้เราตั้งอาจจะว่าเบอร์สิบห้าเท่าเดิมแต่เนี้ยกาแฟมันจะเต็มเราหน่อยเร็วหน่อยเพราะว่ามันได้แค่ประมาณไม่เกินสิบสองกรัม
อืม อ่าอ่า
อันเนี้ยลึกขึ้นมันก็จะได้ประมาณยี่สิบกรัม
ค่ะ
อันเนี้ยคือสองช็อตอันเนี้ยคือหนึ่งช็อต
อืม
วินาทีสองตัวนี้ไม่เท่ากัน
อืม
ค่ะ
ถ้าสองช็อตเนี่ยสมมติว่าอันนี้ยี่สิบมันก็ต้องเป็นสี่สิบ
อะไรประมาณนั้น
สี่สิบถึงห้าสิบหกสิบโดยประมาณ
อะไรประมาณนั้น
อ่า
ครับ
ปริมาณน้ำนะ
เออหนูขอขอนกยกตัวอย่างเมนูหนึ่งนะพี่เอสเปรสโซ่เย็น
ครับ
หนูใช้ กลาง
double shot
กลางค่อนเข้มได้ใช่ไหม
ได้
อ่าแล้วหนูปรับมาเป็นที่ห้า
ห้าให้มันละเอียดกว่าเดิม
อ่า ใช้สองช็อต
สองช็อต
แล้วก็พอน้ำเนี่ยหนูก็ต้องมากดตัวไอตัว double ตัวนี้
ดับเบิลค้างไว้
ค้างไว้
การตั้งค่าครั้งแรกพอเราอาจจะว่ามันข้ามขั้นตอนการตั้งค่าอะไรไปแล้วเราแค่มาแตะอ่านี่คือชง
อ่าสมมติตั้งค่าครั้งแรกหนูต้องกดให้ให้ได้ประมาณกี่วิเอ่อขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำกาแฟที่หนูต้องการใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับครับวินาทีมันเป็นตัวบอกว่าการไหลพอดีไหมถ้าเรากดพอดีแล้ววินาทีอาจจะว่าได้สองออนเหมือนกันเนี่ยถ้าเรากาแฟเท่าเดิมอ่าการบดกาแฟเท่าเดิมแต่บังเอิญเราไปกดแน่นจนเกินไป
อ่าอยู่ที่การ
ยี่สิบห้าวิก็จริงแต่ว่ามันจะไหลช้าไหลช้ามากๆครับพอมันไหลช้ามากๆแล้วเราจะนับยี่สิบห้าวิไม่ได้ครับเพราะว่ายี่สิบห้าวิอ่ะมันมันมันอาจจะแค่สิบวิสิบห้าวิอ่ะหมายถึงว่า
อืม อืมอืม ปริมาณ
ปริมาณแต่ว่ายี่สิบห้าวิก็จริงแต่ว่าน้ำกาแฟมันยังไม่ได้สองออนเลยมันอาจจะได้แค่ออนหนึ่ง
อืม อืมมันเพราะมันเข้ม
เพราะมันไหลช้าจนเกินไปวินาทีมันวิ่ง
มันแน่นเกิน
บน
ไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆแต่เราเนี้ยกดแน่นจนเกินไป
ค่ะพี่
มันก็จะไหลแบบช้าพอช้าปุ๊บน้ำกาแฟมันได้ได้ไม่ถึงสองออนอ่ะ
อืม อืม
อืม
ครับแต่เวลามันวิ่งไปยี่สิบห้า
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้ว
อืม
ครับมันก็จะแฟคราวเนี้ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวสีดำตัวนี้
อืม
กับตัววินาทีสมมุติว่าเรากดกาแฟพอดีแล้วบดกาแฟพอดีแล้วให้มันอยู่ในโซนสีดำตัวเนี้ยวินาทีไม่ควรเกินยี่สิบห้าวินาที
อืม
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบห้าวินาทีมันก็จะได้มันควรที่จะน้ำได้น้ำกาแฟอยู่ที่สองออน
อืม อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
อ่าไม่เกินนี้ครับ
แล้วตรงนั้นต้องเป็นสีดำด้วย แล้วได้น้ำปริมาณน้ำประมาณ
มันถึงจะดี
หกสิบ มิลลิลิตร ถึงจะดี
ใช่ครับถูกต้องครับ
เออ ถ้าไม่ได้ perfect shot แบบนี้ก็ต้องทำใหม่
ก็ทำใหม่อ่ามันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้ามันผ่านไปแค่สิบวิมันตัดเร็วสองออนเลยก็แสดงว่าน้ำมันเร็วไหลเร็วจนเกินไป
อืม
อืม
แล้วก็มาปรับให้มันละเอียดกว่าเดิม
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
อืมปรับได้ตรงนั้นเลย
ในในทางกลับกันถ้าผ่านไปยี่สิบห้าวิสามสิบห้าวิแล้วมันยังหยดติ๋งติ๋งติ๋งได้แค่ออนหนึ่งเนี่ย
ใช่ปรับที่ตรงนั้น
อืม
เราก็ต้องปรับให้มันหยาบกว่าเดิมอ่าหยาบ
แสดงว่ามัน หยาบขึ้นอ่า
ค่ะ
ขึ้นถูกต้องครับ
อ่า
อันนี้เป็นแค่ตัวเกณฑ์ตัวช่วย
อืม
ว่าการไหลของน้ำกาแฟที่เราสกัดปัจจุบันอะ
มันมีเกมตัวช่วยนะ
ระดับไหน
ดีอะ
คือ
ประมาณไหน
ถ้าอัดกาแฟไม่ดี
อ่าสมมุติว่า
ตัวเนี้ยมันจะมันจะบอกว่าเฮ้ยมึงอัดใช้ไม่ได้
ขึ้น
อ่าผมวางไปก่อนปุ๊บอ่าผมต้องเบอร์เบอร์สิบห้าอาจจะให้ดูก่อนครับแล้วก็ใส่เข้าไป
<laughs> เข้าใจไหม เอาแค่เอาลองแค่ช็อตเดียวก็ได้
อ่าไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เสร็จปุ๊บแล้วก็แตะ
โอ้โหนี่ครับ
ผมฝาผมไว้ที่ไหนนะผมไว้ที่ไหนสักแห่ง
อ๋อฝา อันนี้นี่ฮะอันนี้ทับอยู่ปะไม่ใช่
ผมฝาไว้ที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งโอเคอ่ะโอเคไม่เป็นไร
<laughs> อ่า
ครับเนี่ยก็เคาะลงครับคราวนี้
อ่า
ก็วางแบบนี้
ขอแป๊บหนึ่งนะพี่นะเอ่อ
ครับ
ปริมาณความสูงของขอบอันนี้ต้องเสมอไอ้กับไอ้นี่ใช่ไหมคะ
ให้มัน เสมอ กดลงไปประมาณนี้
เบาๆอ่า
อ่าประมาณนี้
อ่า
ให้มันเสมออย่างนี้ครับ
อ่า ต้องเสมอ
อ่าต้องเสมอตัวนี้ครับ
อ่า
เพิ่มหมุนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักก็คือเอาใช้อุ้งมือตัวนี้ในการกด
กดอ่า
กดลงไป
อ่า
ครับอ่า
อ๋อเพราะบางทีเรา
มันเอียง
เอ๊ะ มัน มันต้องเต็มขอบนั้นหรือ
ถ้าถ้าถ้าตัวตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาเยอะแสดงว่าเราใส่กาแฟไปเยอะ
ยังไงอะไรเงี้ย
เยอะเกิน
เยอะเกินสมมุติว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าให้มันกดกาแฟลงไปอ่ะให้มันอยู่ให้ให้ขอบบนตัวเนี้ยให้มันเสมอกับขอบข้างใน
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าเราใส่น้อยเกินไปมันจะบุ๋มลงไป
มันก็จะ อ่าใช่ใช่
ก็แสดงว่าเราใส่น้อยเกินไป
อ่า
ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันจะยกขึ้นมา
อืม
มันจะ
ขนาดนี้
อ่าอ่า
ค่ะ
มันทำให้เราใส่หัวหัวกรุ๊ปไม่ได้ด้วย
ค่ะ
อ่า
ใส่เข้าไปในหัวไม่ได้ด้วยครับ
ใช่
อืมอืม
ตอนนี้มาดูแก้วด้วยนี้ครับปึ๊บ
ลองดู
อ่าตอนนี้เราเราใช้เบอร์สิบห้า
สิบห้า
กดลง
อืม
เบาๆแล้วก็มาดูครับวินาทีตัวเนี้ยประมาณสี่วิ สี่ถึงห้าวิน้ำกาแฟควรไหลมาได้แล้วครับ
อ๋อ สี่ถึงห้าวิควรไหลมาได้แล้ว
นะครับเห็นไหม
มันมาออกตรงวิที่แปดนั่นเนี่ย
อันนี้มันโจ๊กพอมันโจ๊กปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็น้ำกาแฟมันก็จะแบบเนี่ยมันโจงเจงแบบเนี้ย
อืม
นะ
มันค่อนข้างใสนะ
อันนี้มันแค่ประมาณสิบห้าวิเอง
อ๋
อืม
ครับก็แสดงว่าน้ำหนักมือของเราไม่ได้ครับส่วนว่าอาต่อมาเราอยากรู้น้ำหนักมือเราขออนุญาตอีกช็อตหนึ่งครับ
อ อืม อืม
อันนี้เราก็ใช้เบอร์ระดับเบอร์เท่าเดิม
ครับ
ครับ
นี่แหละที่อยากให้แม่ประหยัดเวลาก็คือตรงนี้แหละ แม่จะต้องมาส่งเสียเวลาไปยก
ก็มีทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยครับ มันก็จะคอยเก็บเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่น อันนี้ก็ปล่อยให้มันบดไป
<laughs> ทำงานไป
อ่า เสร็จปุ๊บ
เออโอ้นี่เยอะอ่ะ
อ่า คราวนี้ เคาะลง
อ๋อแต่เคาะลงก็
ปุ๊บคราวนี้ กดแน่นๆ อ่า สมมติว่า อ่ะ กดแน่นๆกว่าเดิม อ่า
อืม
ลองดูซิว่าถ้ากดแน่นแล้ว มันยังไหลโจ๊กอยู่ไหม ครับ
อืม
ปึ๊บ อ่ะ กดไปครับ
อ๋อเมื่อกี้มันโจ๊กเออใช่มันไหลแบบพรวดลงมาเลย
มันมัน พอมันครีมไอตัว body มันจะไม่แน่น
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ดีขึ้น
ครับ ให้ให้อยู่ประมาณนี้ ครับ
อืม
เออ
อันนี้มันก็เนี่ย ยังไงก็ให้มันอย่างน้อยมี ยี่สิบ วิกำลังดี
เออ
เนี่ยตัวเนี้ย
เออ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 
เนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ไม่ ไม่ ไม่เกิน สามสิบห้า และไม่น้อยกว่า ยี่สิบ
อ่า
ก็จะว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังพอดี
อ่า
ครีมมามันก็จะต่างกับ้
โอ ต่างกัน
ตัวตัวนี้เห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ แค่เรากดแน่นขึ้น ครับ
อืม
เห็นไหมครับ
เออเออเออ
โอ้สีสวยมากเลย
ครับ
เนี่ยแค่มือกดเองอ่ะ
ครับ แค่ แค่ แค่กดเองครับ
สุดยอด
เออแค่มือกดเองอ่ะ
ครับ อันนี้มันต้องมีความสัมพันธ์กัน
เออ
มันอยู่
จาก
เออเออ
ในตรงขีดสีดำ
ค่ากาแฟให้พี่เขาเนี่ย
ครับ
แทบจะหมดหมดซองของพี่แล้วสองร้อยกรัมอ่ะ
ของพี่จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
แต่พี่ก็ทำด้วยความชำนาญกะพอดีเป๊ะเลยดูนะเม็ดไม่มี